ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพ่อน้องอิมนะฮะ วันนี้พ่อน้องอิมพามาดูนาข้าวนะครับผม นี่ฮะ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตกมาแล้ว 1 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ข้าวของพ่อน้องอิมหว่านไว้ ตอนนี้อายุข้าวก็ครบ 3 อาทิตย์นะครับผม ก็กะว่าจะมาหว่านปุ๋ย ก็คงจะหว่านไม่ได้แล้วนะครับผม ก็คงจะรอให้พายุโนรูออกไปก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ สภาพน้ำยังไหลผ่านอยู่เลยฮะ นี่ครับ นาข้าวจมอยู่ใต้บาดาลนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ น่าเสียดายนะครับผม ก็หวังว่านะครับ พายุคงจะไปเร็วๆ นะครับผม น่าจะไม่มีผลกระทบมากนะครับ อยากให้น้ำมันลดเร็วๆ แล้วครับผม ตอนนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตหนักครับ น้ำเยอะครับปีนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ